ไปติดตามรับฟังกันต่อกับ ศาสนาคริสต์นะคะ วันนี้เรื่องเล่าหลักธรรมคำสอนของศาสนาคริสต์โดยบาทหลวงวิเชียร ฉันทพิริยกุล เจ้าอาวาสวัดแม่พระรับสารตราด จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ
พระเจ้าสถิตกับท่าน สวัสดีกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ครับท่านผู้ฟัง ในวันนี้เรามาเริ่มค้นหาข้อคิดสำหรับนำมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของเรานะครับ จากพระวาจาของพระเจ้าที่บันทึกไว้โดยท่านนบุญมัทธิว บทที่สี่ ข้อที่หนึ่งถึงสิบเอ็ดกันนะครับ เป็นเรื่องราวตอนที่พระเยซูเจ้าทรงถูกทดลองในถิ่นทุรกันดาร พระวาจาของพระเจ้าบันทึกไว้ว่า เวลานั้นพระจิตเจ้าทรงนำพระเยซูเจ้าไปยังถิ่นทุรกันดารเพื่อให้ปีศาจมาผจญพระองค์ เมื่อทรงอดอาหารสี่สิบวันสี่สิบคืนแล้วทรงหิว ปีศาจผู้ผจญจึงเข้ามาใกล้ทูลว่าถ้าท่านเป็นบุตรของพระเจ้าจงสั่งก้อนหินเหล่านี้ให้กลายเป็นขนมปังเถิด แต่พระองค์ตรัสตอบว่ามีเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า มนุษย์มิได้ดำรงชีวิตด้วยอาหารเท่านั้น แต่ดำรงชีวิตด้วยพระวาจาทุกคำที่ออกจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า ต่อจากนั้นปีศาจอุ้มพระองค์ไปยังนครศักดิ์สิทธิ์ วางพระองค์ลงที่ยอดพระวิหารแล้วทูลว่า ถ้าท่านเป็นบุตรพระเจ้า จงกระโดดลงไปเบื้องล่างเถิด เพราะมีเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า พระเจ้าทรงสั่งทูตสวรรค์เกี่ยวกับท่าน ให้คอยพยุงท่านไว้ มิให้เท้ากระทบหิน พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่าในพระคัมภีร์ ยังมีเขียนไว้ด้วยว่า อย่าทดลององค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าของท่านเลย อีกครั้งหนึ่ง ปีศาจนำพระองค์ไปบนยอดเขาสูงมาก ชี้ให้พระองค์ทอดพระเนตรอาณาจักรรุ่งเรืองต่างๆของโลก แล้วทูลว่า เราจะให้ทุกสิ่งนี้แก่ท่าน ถ้าท่านกราบนมัสการเรา พระเยซูเจ้าจึงตรัสว่า เจ้าซาตาน จงไปให้พ้น ยังมีเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า จงกราบนมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่าน และรับใช้พระองค์แต่ผู้เดียวเท่านั้น ปีศาจจึงได้ละพระองค์ไป แล้วทูตสวรรค์ก็เข้ามาปฏิบัติรับใช้พระองค์ ท่านผู้ฟังครับเพื่อที่จะ เข้าใจพระวาจาตอนนี้ เรามาเริ่ม ด้วยการทำความรู้จักปีศาจกันสักหน่อยนะครับ เริ่มต้นจากบทภาวนายืนยันความเชื่อที่เราคริสตชนได้สวดกันบ่อยๆภาวนากันบ่อยๆ ที่ประกาศว่าข้าพเจ้าเชื่อถึงพระเจ้า พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพสร้างฟ้าดิน คำภาวนานี้ที่เราสวดกันภาวนากันแสดงว่า เราคริสตชนเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าและดิน ทั้งสิ่งที่เห็นได้และเห็นไม่ได้ ฟ้าหมายถึงโลกแห่งจิตและทูตสวรรค์ ดิน หมายถึงโลกแห่งวัตถุ นั่นเท่ากับว่าทุกสิ่งทุกอย่างพระเป็นเจ้าทรงสร้างมาทั้งสิ้น เราเชื่อว่าทูตสวรรค์หรือเทวดา ก็มีอยู่จริง ก็เป็นสิ่งสร้างประการหนึ่งของพระเป็นเจ้าด้วย มีลักษณะเป็นจิต และอมตะก็คือไม่ตายนะครับถูกสร้างมาเริ่มต้นนะครับแต่เป็นอมตะคือไม่มีวันตาย ทูตสวรรค์ในภาษากรีก หมายถึงผู้ส่งสาร หน้าที่ของทูตสวรรค์ก็คือการประกาศพระวาจาของพระเจ้า ทูตสวรรค์ที่ยิ่งใหญ่ปรากฏชื่อ อยู่สามองค์ด้วยกัน นั่นคือองค์แรกมีชื่อว่า มีคาเอล เป็นภาษาฮีบรูมีความหมายว่าใครเล่าเหมือนพระเป็นเจ้าในพระคัมภีร์มีกล่าวถึงท่านหลายครั้งอย่างเช่นในจดหมายของนบุญยูดาห์ข้อที่เก้าก็มีบันทึกไว้ว่าท่านได้สู้รบกับปีศาจเพื่อแย่งชิงเอาร่างของโมเสส ดังนั้นบทบาทหน้าที่ของท่านก็คือการสู้รบ องค์ที่สองชื่อ คาเบรียน หมายถึงฤทธิ์กำลังของพระเป็นเจ้ามีบันทึกอยู่ในพระคัมภีร์อีกหลายตอนเช่นกันครับเช่น ท่านได้ประจักษ์มาหาเสคาริยาแจ้งการจะเกิดมาของจอห์นบัพติสตา และท่านเองนี่แหละมาแจ้งข่าวการบังเกิดมาของพระกุมารให้แก่พระนางมารีซึ่งจะเป็นพระมารดาของพระเจ้า ดังชื่อวัดคาทอลิกของเราก็คือวัดแม่พระรับสารตราด หรือชื่อเต็มๆก็คือแม่พระรับสารจากอัครเทวดาคลาเบียนนี้นั่นเอง นี่คือบทบาทหน้าที่ของท่านครับก็คือนำสารจากพระเจ้าไปแจ้งไปแจ้งอย่างบุคคลหรือกลุ่มชนที่พระเป็นเจ้าต้องการเปิดเผยให้ทราบ องค์ที่สามชื่อราฟาเอลมีความหมายว่าโอสถของพระผู้เป็นเจ้า หรือพระผู้เป็นเจ้าได้ทรงรักษาให้หาย มีบันทึกอยู่ในหนังสือโทบิตคือ ท่าน อัครเทวดา ราฟาเอลเนี่ยเป็นผู้ที่ได้ทำให้บิดาผู้ชราที่ตาบอด ของโทบิยา ที่มีชื่อว่าโทบิตเนี่ย ได้หายจากการตาบอดนั่นเอง ซึ่งพระเป็นเจ้าได้สร้างบรรดาทูตสวรรค์ไว้อีกมากมาย เพื่อรับใช้ และถูกส่งมารับใช้ผู้ปรารถนาจะได้รับความรอดพ้นจึงพอสรุปได้ว่า หน้าที่ของทูตสวรรค์ก็คือรับใช้พระเจ้า และเฝ้าดูแลคุ้มครองมนุษย์ บรรดาทูตสวรรค์รับใช้พระเจ้า และประกาศพระวาจาของพระเจ้าให้แก่โลกผ่านทางการดลใจ พวกท่านเฝ้าดูแลคุ้มครองมนุษย์ โดยปกป้องให้พ้นจากความชั่วทุกชนิด และเป็นผู้เสนอวิงวอนต่อพระเจ้าเพื่อเรามนุษย์ด้วย เราทุกคนมีทูตสวรรค์คุ้มครองประจำตัว ทูตสวรรค์จะอยู่เคียงข้างเรา เพื่อเฝ้าอารักขาเรา ให้พ้นจากอันตรายต่างๆและช่วยนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร แต่ว่าเราจะต้องร่วมมือแล้วก็ให้ท่านนำเรา ดังที่มีบันทึกอยู่ในพระคัมภีร์ ภาคสดุดี บทที่เก้าสิบเอ็ดข้อสิบเอ็ดว่า พระเจ้าทรงมอบเราไว้ในความคุ้มครองของทูตสวรรค์ของพระองค์ เพื่อให้ทูตสวรรค์เฝ้าระวังทุกๆที่ที่เราไป แต่ท่านผู้ฟังครับ แต่ก็มีทูตสวรรค์บางพวก ได้จองหองคิดกบฏต่อพระปิ่นเจ้า ไม่อยากขึ้นต่อพระปิ่นเจ้า อยากเป็นอิสระ อยากเป็นใหญ่กว่าพระปิ่นเจ้า ไม่อยากให้พระเป็นเจ้ามายุ่งเกี่ยว จึงต้องรับอาญาโทษนิรันดร แล้วก็ถูกเหวี่ยง ลงมาบนโลกพร้อมกับบริวารของมัน ซึ่งเราเรียกกันว่าพญามารหรือซาตาน ตามที่พระเยซูเจ้าตรัส ในพระวาจาวันนี้ด้วย ซึ่งพญามารหรือซาตานเนี่ย มาแล้วก็ หลอกลวงโลกทั้งโลก หลอกลวงมนุษย์ มันอิจฉามนุษย์ คอยล่อลวงมนุษย์ ให้เป็นแบบมัน มีลักษณะแบบมัน ฝังจิตสำนึกแบบมัน ไว้ในตัวมนุษย์ มนุษย์จะได้ตกนรก เช่นเดียวกับมัน ด้วยเหตุนี้พระเป็นเจ้าจึงทรงส่งทูตสวรรค์มาเพื่อคุ้มครองรักษามนุษย์ ที่เรียกว่าอารักขเทวดา ซึ่งชื่อนี้เป็นชื่อของวัดคาทอลิก ในจังหวัดจันทบุรีของเรานะครับที่แหลมประดู่ วัดนี้มีชื่อว่าวัดอารักขเทวดาแหลมประดู่ ท่านอัครเทวดานี้ คอยดลใจให้ทำดีหลีกหนีบาป ช่วยป้องกันเล่ห์กลของปีศาจ และป้องกันอันตรายทั้งทางกายและวิญญาณ เราจึงควรร่วมมือ รักคิดถึงเคารพเชื่อฟังอารักขเทวดา เพราะท่านเป็นเพื่อนที่มองไม่เห็น และต้องหมั่นสวดขอความช่วยเหลือจากท่านด้วย เอาละทีนี้ท่านผู้ฟังครับเรามาศึกษาความหมาย ของการถูกทดลองต่างๆของพระเยซูเจ้า เพื่อที่จะเข้าใจคำนี้ เราต้องไปดูภาษาต้นฉบับเป็นต้นภาษากรีก คำนี้มีความหมายว่า ทดลองหรือทดสอบ มากกว่าที่จะแปลว่าประจน หรือล่อลวง ซึ่งความหมายจะออกไปทางชักชวนผู้อื่นให้ทำผิด อย่างเช่น ถ้าแปลคำนี้ว่าเป็นการประจน หรือผจญ เรื่องราวในพระคัมภีร์ตอนที่พระเป็นเจ้าให้อับราฮัมถวายอิสอัค บุตรชายเป็นเครื่องบูชา นั่นก็อาจจะแสดงว่าพระเป็นเจ้าชักชวนให้อับราฮัมทำผิดสิ ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะเป็นเช่นนั้นน่ะ ดังนั้นคำนี้จึงควรใช้คำว่าทดลอง หรือทดสอบจะถูกต้องมากกว่า คำว่าผจญ มีความหมายว่าพยายามต่อสู้หรือเอาชนะ ต่อสู้ดิ้นรนเพื่อเอาชนะ เป็นคำกริยา ดังนั้นในที่นี้จึงหมายถึง การถูกทดสอบ ทดลอง แล้วเราต้องผจญ หรือประจนเพื่อเอาชนะ เช่นผจญภัยผจญเพลิง เพื่อเอาชนะมันเป็นต้น เป็นเราที่ต้อง ผจญ เหมือนดังบทภาวนาบทข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายตอนหนึ่งที่กล่าวว่า โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญ นั่นคือโปรดให้ข้าพเจ้าเอาชนะความอ่อนแอของตนเอง จะได้เอาชนะต่อการทดลองหรือทดสอบนั้นๆ อีกตัวอย่างหนึ่ง หากเราจะหา วัสดุที่เบาเหนียวคงทน เพื่อผลิตเป็นเครื่องบิน เราก็จะต้องทดสอบแล้วทดสอบเล่าทดสอบอีก จนกว่าจะแน่ใจว่าวัสดุนั้นมีความแข็งแกร่ง คงทนทนทานและเหมาะสมปลอดภัยกับการใช้งานไม่ใช่หรือ ต้องเป็นเช่นนั้นต้องทดสอบทดลอง บ่อยๆ กับมนุษย์ก็เช่นเดียวกันพระเป็นเจ้าทรงประทานการทดสอบ แก่ผู้ที่พระองค์ทรงเลือกสรร เพื่อช่วยให้เขาเข้มแข็งมากขึ้น มีโอกาสชนะมากขึ้นและเพื่อที่จะเป็นคนดี เหมาะกับงานที่พระองค์จะมอบหมายให้ทำมากขึ้น การทดสอบ จึงไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวหรือน่าอับอายที่จะต้องหลีกเลี่ยงมัน ตรงข้าม กลับส่งผลดี กับชีวิตเราซะด้วยซ้ำไป หากเราสามารถเอาชนะ การ ทดลองหรือทดสอบนั้นได้ หากเราผจญมันด้วยความกล้าหาญ พระเยซูเจ้า กำลังเริ่มภารกิจของพระบิดา หลังจากอยู่กับครอบครัวมาสามสิบปี พระชนมาชีพเปิดเผยของพระองค์เริ่มจากการไปรับพิธีล้าง จากท่านนักบุญยอห์น ที่แม่น้ำจอร์แดน ท่านนักบุญยอห์นท่านเนี่ยมีคำลงท้ายว่าแบปติส นั่นก็หมายความว่าท่านคือท่านนักบุญยอห์นผู้ทำพิธีล้าง และทันทีหลังจากรับพิธีล้างเสร็จ พระจิตเจ้าทรงดลให้พระองค์เสด็จเข้าไปในถิ่นทุรกันดาร เพื่อแสวงหาความมั่นใจความเข้มแข็ง ในการปฏิบัติภารกิจนี้ และทันทีเช่นกันปีศาจ มันก็เริ่มทดลองพระองค์ เพื่อให้พระองค์ล้มเลิกความตั้งใจ หรือเปลี่ยนวิธีการ ในการปฏิบัติภารกิจเนี่ยใหม่ โดยมันก็เอาความสะดวกสบาย อำนาจตำแหน่งและอื่นๆมาแลกเปลี่ยน นี่แหละครับ กลอุบายของปีศาจ และในปัจจุบันมันก็ยังใช้ วิธีการเนี่ยกับมนุษย์ เป็นวิธีการเดิมๆแต่ได้ผลจริงๆครับ สำหรับเรามนุษย์ เพราะมันเอาลักษณะนิสัยของมันใส่ไว้ในจิตใจเรา เช่นอะไรบ้างล่ะตามที่กล่าวไปข้างต้นแล้วเช่น ไม่อยากขึ้นต่อพระเป็นเจ้า ไม่อยากให้พระเป็นเจ้ามายุ่งเกี่ยวกับชีวิตอยากเป็นอิสระ มีพระเป็นเจ้าแล้ววุ่นวาย ห้ามนั่นห้ามนี่ต้องทำโน่นต้องทำนั่นโอ้เยอะแยะไปหมด และที่ร้ายไปกว่านั้น อยากเป็นใหญ่กว่าพระเจ้า ฉันนี่แหละจะกำหนดมาตรฐานทางศีลธรรมและจริยธรรมด้วยตัวเอง ตั้งตนเองเป็นพระเป็นเจ้าเลย พระเยซูเจ้าเองในชีวิตของพระองค์ก็ถูกทดลองครั้งแล้วครั้งเล่าตั้งแต่ แรกเลยทีเดียวตั้งแต่เริ่มออกเทศนาสั่งสอนตราบจนถึง ก่อนที่พระองค์จะถูกจับนั่นคือที่ภูเขามะกอก พระองค์ก็ถูกทดสอบอย่างหนักทีเดียว แต่พระองค์ก็เอาชนะมันได้ ในขณะนั้นพระองค์ทุกข์ใจ การที่จะเอาชนะ ใจตัวเองการที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนความตั้งใจ ในการทำในสิ่งที่ไม่ใช่น้ำพระทัยของพระบิดา มันยากมันยาก มันทุกข์เพราะฉะนั้นพระเยซูเจ้าพระองค์ทุกข์ใจทุกข์อย่างหนัก และเพื่อเอาชนะตัวเอง เพื่อปฏิบัติตามภารกิจของพระบิดา มากกว่าที่จะ ปฏิบัติตามน้ำใจของตัวเองหรือการทดสอบของปีศาจ พระองค์ทุกข์ใจจนกระทั่งเหงื่อของพระองค์เนี่ย ไหลออกมาเป็นเป็นเลือดแหละเป็นโลหิตแหละ แต่พระองค์ก็ผ่านการทดลองทุกครั้งมาโดยตลอดพระองค์เอาชนะ การทดสอบมาโดยตลอด เอาละทีนี้เรามาดูการถูกทดลองของพระเยซูเจ้าในครั้งนี้ จากพระวาจาที่อ่านไปเมื่อตั้งแต่ต้น ว่าพระองค์ถูกทดลองเรื่องอะไรบ้างครับน่าสนใจทีเดียวแต่เหลือบดูเวลาแล้ว มันกลัวจะยาวไปครับขอติดไว้ก่อน ต่อไว้ต่อกันในสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์นี้ขอใช้เวลาเพียงเท่านี้ขอพระเจ้าอวยพรท่านผู้ฟังทุกท่านเสมอไปเทอญ